ยายแหลมที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าข่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จากพอดี พอทุ่มตกกาแฟคงเคียงกายฉันแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวก็พัดมายามราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นเรา ชีวิตยายแหลมนันนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำฟังแกเล่าความรักยังจำแกสู้ทนทำเก็บกำมากี่ พอทุ่มคืนก็ต้องมาเรียนราเรงอะไรรำทำเพลงให้เด็กฟังดีๆมาเย็นใจใจเอวก็ดีใจที่ว่าดีเด็กและที่กะตา โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้ละนา แม่งอปลามาเยี่ยมสาวน้อย บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเก้าจัน หมดเดียวแรงเฝ้ารักมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาได้แปลงกันแจวแววสาใจราจะดูพอไปที่พัทยาพันโพ ขอฟังเอวสาวๆในหน้าเวทีนะจ๊ะ บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเงาจันทร์ หมดเรียวแรงเฝ้ารักมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาได้แปลงกันแจวแววสาใจราจะดูพอไปพัทยาพันโพ เสียงปรบมือสวยๆนะ เสียงปรบมือเด้อจ้าผู้ใดปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งก็แล้วกันค่ะ Thank you ชิคโกแลตนะคะ
โอ้ยแค่คิวซิกเลต
โอ้ยเนาะ
โอ้ยจากไหนมาจะใส่ดอกเว้ย
เอา
โอ้ย
ได้มาจากนี่ละพ่อ
เขาบอกแต่สามสิบสี่สิบปีที่แล้วคุณ
แม่พ่อ
จ้า
มางามแท้ลา
ไหนล่ะ
นางฟ้ากะบอทอ
ไหนล่ะ
มีแฟนแล้วบอ น้ออายสังทอง
โอ้ยจะไหนจังเหลียวเห็น ป้าดพอเห็นแต่ดอกไม้แดง
แม่
แต่ดุดได้ดิ
ไม่แม่ไม่พ่อ
ฮะ
หนูหันมาเพิ่นให้หนูเบิ่งอย่างเนี้ยที่แรกหนูก็นึกว่าจะให้เบิ่งโทรศัพท์โอ้ยบัดแนมไปแนมมาอันดอกแดงๆจึงคืงเนี่ยแม่
เออ
โอ้ยก็ใส่ดอกคือกันเนี่ยโอ้หันมาติล่ะ
อ่า โอ้ยอยากอายอยากอายรจนา
อันนี้รจนาเด้เนี่ย
จ้า
ไอ้สังทองไปหยังลงไปเห็นหยังข้างล่างอ่ะเหรอ เหรอ หิวหยังมาแน่น่ะ แม่
เราบอกบดันดอกเราว่าแบ๊ะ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 
ของขลังก็มี เออ ยกให้หมดนะ
จ้า
ยกไม่หมดไม่ได้กลับบ้านนะจะบอกให้
แต่เดี๋ยวนี้จังเสด็จกลับบ่ได้กลับตาลอยแล้วเดี๋ยวนี้
กินไอ้เบิร์ดเด้อมาเบิ่งหมอลำนั่นมามวนเด้
ไปใกล้ผู้ใดก็บ่ได้
แม่น
ไปหาเสียก็เจ้าดำเป็นทางไปหมดเลยนี่
อันนั้นเด้อซักสูตรเด้อค่ะเด้อ
ไหนล่ะ
หาผิวเพิ่นก็ได้
ไปแล้วไปไปแล้ว
ลอกออกเบิดล่ะ หุ่นไปแล้ว
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะอีหลาขอแนะนำเนื้อแนะนำตัวเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวรัตนาพรหอมหวนนะคะมาจากจังหวัดศรีสะเกษล่ะค่ะสิบสี่หมู่สี่ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะน้องอุ้งอิงค่ะลูกแม่หน่อย
ห่วย
ฮะเอาป้าลิ้นดาดิป้าก็เป็นป้าหนูละเนาะ
เมือดไปเมือดผู้ไรไป
เบิดแล้วค่ะ
เออเอาเมือดแล้วไปต่อเฮา
ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า